พาไปที่จังหวัดตราดนะครับ มีการจัดกิจกรรมทำความสะอาดหาดบานชื่น ฟื้นผืนทะเล ภายใต้โครงการบ้านสะอาดเมืองตราดสวยสง่า คุณชำนาญวิทย์เตรัตน์นะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตราดท่านไปเป็นประธานเปิดโครงการบ้านสะอาดเมืองตราดสวยสง่านี่นะฮะซึ่งกิจกรรมเนี่ยครับก็เป็นการทำความสะอาดหาดบานชื่น ฟื้นผืนทะเล ซึ่งจังหวัดตราดเนี่ยเขาร่วมกับอำเภอคลองใหญ่ องค์การบริหารส่วนตำบลไม้รูด แล้วก็เครือข่ายต่างๆนะครับ ไปจัดกิจกรรมที่บริเวณชายหาดบานชื่นครับในพื้นที่ตำบลไม้รูด ก็มีผู้แทนหน่วยงานต่างๆครับ จิตอาสา รวมทั้งเยาวชนเนี่ยนำมาร่วมกันในโครงการ การจัดกิจกรรมครั้งนี้นะครับ กิจกรรมทำความสะอาดหาดบานชื่นฟื้นผืนทะเล ก็ถือว่าเป็นการขับเคลื่อนตามนโยบายของจังหวัดตราดครับ ภายใต้โครงการบ้านสะอาดเมืองตราดสวยสง่าเพื่อรณรงค์ทำความสะอาดพื้นที่ต่างๆ ในจังหวัดตราดครับ และก็เป็นการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ ผ่านกิจกรรมสาธารณประโยชน์ต่างๆ ก็จะมีกิจกรรมทุกวันพุธอย่างต่อเนื่องนะครับ และกิจกรรมในวันนี้เนี่ยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมก็ร่วมกันทำความสะอาดชายหาด ด้วยการเก็บขยะจากทะเล แล้วก็ยังร่วมกันปลูกต้นไม้นะครับ บริเวณหาดบานชื่น และที่สำคัญครับ ปล่อยพันธุ์ปลาเก๋าปะการัง และก็ปลากระพงขาวคืนสู่แหล่งน้ำธรรมชาติอีกด้วยนี่